ตรวจฉี่ทุกหมู่บ้านล้างยาบ้านายกขีดเส้นสามเดือน นะ นี่มอบผู้ว่าให้เป็น ซี อี โอ นะทั่วประเทศนะเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดฮะสแกนนะหลังจากนี้เอ็กซเรย์นะทุกหมู่บ้านตรวจฉี่ นะแล้วก็บนหน้าหนึ่งของไทยรัฐนะปกครองทลายบ่อน นะตึกจอดรถห้าง เปิดโต๊ะสนุกบังหน้านะ อันนี้ก็เป็นงานใหญ่นะ นะที่ทาง มหาดไทยเมื่อวานนี้ฮะแล้วก็ตามมาด้วยการเด้งตำรวจนะห้าเสือนะสอนอในพื้นที่นะ
ค่ะ
เรื่องของการแถลงปราบปรามยาเสพติดเมื่อวานครับ นะสืบเนื่องมาจากการประชุมครม.สัญจรนะ แล้วหลังจากนั้นนายกเศรษฐาเนี่ยได้มีการประชุมนะกำชับการปฏิบัติงาน นะ ของทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นะในการปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
นะฮะ ก็มอบนโยบายปราบปรามยาเสพติดนะฮะ
อืม
นะ แล้วก็ข้าราชการนะที่มาร่วมนะรับฟังนโยบายเนี่ยแน่นอนฮะหลักๆก็มหาดไทยนะครับ รองนายกรัฐมนตรีนะอนุทินชาญวีรกูล นะอธิบดีกรมการปกครองนะคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์นะ เข้าร่วมรับฟังการมอบนโยบายบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วน ปราบปรามรักษาฟื้นฟูฟื้นฟูดูแล นะ นายกเศรษฐาทวีสินฮะ มอบนโยบายย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดร่วมกับหน่วยงานของรัฐ นะภาคประชาชนภาคเอกชนบูรณาการดำเนินการ ปราบปรามแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังให้เห็นผลภายใน เก้าสิบ วันหรือสามเดือน
อืม ค่ะ
กำหนดพื้นที่ที่มีปัญหายาเสพติดรุนแรงเนี่ยยี่สิบห้าจังหวัด แล้วก็รัฐบาลจะให้การสนับสนุนทุกอย่าง
อืม
ให้รางวัลแก่เจ้าที่ปฏิบัติสำเร็จตามเป้าหมายแล้วก็จะลงโทษเจ้าหน้าที่ที่บกพร่องละเลยในการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้
อันนี้นายกกล่าวนะ
ให้กลยุทธ์ด้วยนะ ปลุก เปลี่ยน ปราบค่ะ ปลุกก็คือปลุกชุมชนให้เข้มแข็งลุกมาต่อสู้กับปัญหายาเสพติดค่ะ ผ่านหลักสูตรในสถาบันการศึกษานะคะ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย ทำการเอ็กซเรย์ชุมชน แล้วนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัด บำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพและฝึกอาชีพให้ สุดท้ายปราบก็คือปราบปรามนักค้ายาเสพติด สกัดกั้นควบคุมการลักลอบนำเข้ายาเสพติด
ครับ
และใช้มาตรการยึดอายัดทรัพย์สินตัดวงจรการค้ายาเสพติดค่ะ
อ่าแล้วก็นโยบายเร่งด่วนนะสามเดือนให้ทำนะฮะก็จะมีทั้งหนึ่งให้ผู้ว่าจังหวัดทุกจังหวัดเป็น ซี อี โอ ขับเคลื่อนงานปราบปรามยาเสพติด ร่วมกับใครบ้างหน่วยราชการในจังหวัด
อืม
นะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
ค่ะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายกอบจ นะให้ขับเคลื่อนร่วมกันให้หมดนะผู้ว่าเป็น ซี อี โอ แล้วก็การปราบปรามยาเสพติดตัดวงจรค้ายาเสพติด นะปฏิบัติการกวาดล้างนักค้ายาเสพติดในพื้นแพร่พื้นที่แพร่ระบาด ยึดอายัดทรัพย์สินนะรับคำร้องของประชาชนนะแล้วก็ลดความรุนแรงลดความเดือดร้อนของประชาชน
ค่ะ
นะผู้เสพในพื้นที่เอ็กซเรย์ค้นหาผู้มีอาการจิตเวช
ค่ะ
นะนำเข้าไปบำบัดรักษาติดตามช่วยเหลือด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากลับมาชุมชนแล้วปล่อยปละละเลย แล้วก็ให้ทุกจังหวัดเร่งนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษานะเนี่ยทั้งหมดนี้ฮะนายกย้ำว่าให้ประชาชนทุกคนรู้ที่รู้เบาะแสเนี่ย แจ้งตำรวจหรือเจ้าที่ภาครัฐในอำเภอผู้ว่าช่วยกันติดตามทั้งบำบัดและปราบปรามให้หมดสิ้น นี่เป็นประเด็นข่าวเมื่อวานนะ